สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการโหนกระสวยไม่รวยก็ซื้อล้อได้พบกับผมอั๋นกันเชียงดำเนินรายการครับและวันนี้กับ5คำถามยอดฮิตคนที่มีเงินน้อยคนที่มีงบน้อยจะสามารถซื้อล้อดูราคาแพงใส่รถคุณได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญวันนี้ครับ แขกรับเชิญเชิญครับผม แขกรับเชิญวันนี้เขาเป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องของยางล้อแม็กแล้วก็เรื่องของราคา แขกรับเชิญครับแขกรับเชิญ แขกรับเชิญครับเข้ารายการแล้วครับแขกรับเชิญมึงอะ
ขอโทษครับผมขอโทษครับ เลยครับ
เชิญนั่งครับ นี่เลยครับ คือแขกรับเชิญของรายการโหนกระสวยไม่รวยก็ซื้อล้อได้ อยากทราบว่า ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยจะบอกดีเหรอ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับรายการนี้ท่านผู้ชมติดตามดูอยู่เยอะนะฮะ คุณชื่ออะไรครับ
ไม่ดีมั้ง
บอกหน่อยหนึ่งก็ได้นะฮะ
โอ้ ย
ชื่ออะไรครับ
ไอ้
ไปกลับบ้านไปซะ
โอ้ยขอโทษครับผมขอโทษครับ
กลับบ้านไปเลย อยากรู้ชื่ออะไร
ชื่อป้อมป้อมครับ
ชื่ออะไรนะ
ป้อม
โอ้โห
เดี๋ยว
ป้อมไหนเนี่ย
ไม่ใช่ป้อมนั้น
ป้อมไหน
ป้อมอัศนีเจ้า
เขามีท่าประจำตัว
ตามจำตัว
ไหนไหนไหนทำไงนะ
โย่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 
อันนี้เขาเรียกท่าโปรยข้าวเหนียวใช่ไหม
ไปโยนปิ๊กให้
โยนปิ๊กอ๋อ
แฟนๆปิ๊ก กีตาร์
คุณชื่อป้อม
ป้อม
ชื่อป้อมนะฮะ
ป้อมครับ
คุณป้อมครับ
จ๋า
5คำถามยอดฮิตได้ข่าวว่าคุณป้อมเนี่ยคือผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องยางรถยนต์แล้วก็ล้อแม็ก
แน่นอนครับ
ท่านผู้ชมครับผมไปสืบประวัติเด็กคนนี้มานะครับ
ครับ อ๋อไปสืบมาแล้ว
เด็กคนนี้เกิดมาไม่เหมือนเด็กคนอื่น
ทำไมครับ
เด็กคนอื่นเกิดมาตัวเปล่าเสื้อผ้าก็ไม่มี
อืม
แต่เด็กคนนี้ออกมาจากท้องแม่ครับ มือซ้ายหิ้วล้อแม็ก มือขวาหิ้วยางตอนนี้ไปดูแม่เขาครับเดินอย่างนี้แล้ว
อุ้ย เป็นยังทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะฮะ
ก็คุณหิ้วอะไรออกมาด้วยเยอะแยะขนาดนั้นแม่คุณก็ต้องเดินอย่างนี้สิครับ
แสดงว่ารู้จริง
รู้จริง
สืบมาแล้ว
คุณป้อมครับ
ครับ
วันนี้ทางบ้านส่งคำถามยอดฮิต5คำถามเกี่ยวกับเรื่องยางเรื่องล้อแม็กมา
เขาเรียกว่า5ข้อหลักๆเลย
เดี๋ยวจะให้คุณตอบ
ได้จ้ะ
นะฮะตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับผมอั๋นกันเชียงกับ
ป้อมอัศนีครับผม
คุณป้อมไหน
เจ้า
แฟนๆทักทายแฟนๆ
สวัสดีเจ้า
อ๋อต้องพูดอย่างนี้ตลอด
ใช่ครับมันเป็นเขาเรียกว่า signature
โอเคครับ signature
นั่นแหละ
คำถามแรกยอดฮิตนะฮะคุณป้อม
ครับ
คำถามแรกเขาถามมาว่า
ว่า
ถ้าคนมีเงินน้อยแต่อยากได้ล้อเหมือนคนมีเงินเยอะเนี่ย จะสามารถซื้อแบบนั้นได้ไหม
จริงๆแล้วคำถามนี้น่าสนใจมาก
ครับผม
เรามีล้ออยู่ตัวหนึ่งอยากจะนำเสนอ
ล้ออะไร
D1XR
ตามรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
D1XR นี่นะฮะเป็นล้องานที่ว่า
นี่เลย
เงามาก
เงามาก
งานดีมาก
ครับ
ผลิตโดยคนไทย
คนไทย
สเปคออฟเซ็ตเหมือนของแท้เดะ
เหมาะสำหรับรถอะไรฮะ
เหมาะสำหรับรถ Vigo Revo Titan MU-X Mi 7 Pajero Sport รถฟอร์ดใส่ได้เชฟโรเลตใส่ได้
พูดง่ายๆ กระบะ6รู
ขอเป็น6รู139ได้หมดเลย
ใส่ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
งบประมาณล่ะ
งบประมาณ
ก็คำถามนี้เขาบอกว่าถ้าคนมีเงินน้อยแต่อยากได้ล้อเหมือนคนมีเงินเยอะใส่แล้วดูแพงแต่จ่ายแค่นี้
จ่ายแค่นี้
ใช่
อันนี้จ่ายแค่10,000 เดียวซื้อได้เลย
เดี๋ยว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  นี่ล้อขอบ 18ที่อื่นเขาขายกันอยู่
ล้อขอบ18ครับ
20,000 30,000 แต่ถ้าเกิดคุณมีงบน้อยมีเงินอยู่10,000 เดียวติดกระเป๋า
10,000 เดียวพอ
ก็สามารถซื้อชุดนี้ได้
เอาไปเลยชุดนี้เลย
คุณผู้ชมครับ
แต่ว่า
เป็นไง
ต้องซื้อในไลฟ์สดเท่านั้นนะ
ติดตามได้ที่เพจ
NPTIRE Service ครับผม
นี่เลยตามลิงก์ที่เราให้ข้างล่างตามรูปภาพหน้าเพจของเรานี่คือคำถามแรก
นี่เลย ครับ
นะฮะจบไปสำหรับคำถามที่บอกว่าถ้าคนมีเงินน้อยแต่อยากได้ล้อแบบคนมีเงินเยอะต้องทำไงแนะนำล้อชุดนี้
ครับ ชุดนี้เลย D1XR
นะ แล้วก็คำถามต่อไปนะฮะคุณป้อมครับ
ว่าอย่างไรครับ
คุณป้อมจริงป่ะเนี่ย
ป้อมจริงครับ
ต้องมีเอกลักษณ์ประจำตัวเจ้า
เป็นไง
คำถามต่อไปคำถามที่2ครับกับรายการโหนกระสวยไม่รวยก็ซื้อล้อได้
ว่าไปครับ ครับ
ทำไมรถเก๋ง5รูร้อยถึงหายากครับคุณป้อม
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่ง
บอกแฟนๆไป
เยอะมากนะครับสำหรับล้อ5รูร้อยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้หายาก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบท่านอาจจะเป็นรถอย่างรถซีวิคเขาจะเป็น5รู114ท่านก็บอกโอ้ยล้อชุดนี้สวยจัง
ครับ
อยากจะได้มาอยู่ในรถเราสักชุดหนึ่ง
โอ้
แต่บังเอิญว่าล้อตัวนั้นเขาไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
เป็น5รูร้อยจริงๆล้อ5รูร้อยเนี่ยเป็นรูเฉพาะ
ครับ
นะครับล้อมันก็เลยอาจจะหาไม่ยากแต่ตัวเลือกอาจจะน้อย
นะฮะ นี่นะฮะสำหรับคำถามทำไมเก๋ง5รูร้อยถึงหายาก
ใช่ครับ
คุณป้อมก็ได้ตอบมาแล้วนะฮะคุณป้อมตัวจริงหรือเปล่า
ใช่ ตัวจริงครับ
เอกลักษณ์ประจำตัวเจ้าต่อไปคำถามต่อไปนะฮะ
ครับ
คำถามต่อไปเป็นคำถามที่3สำหรับรายการโหนกระสวยไม่รวยก็ซื้อล้อได้
คำถามที่3 แล้ว เยี่ยมเลย
คำถามที่3นะฮะทำไมล้อนาวาร่าถึงหายาก
อันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้
ครับผม
นาวาร่าก็จะเป็นรูเฉพาะเหมือนกันนะครับเป็น6รู 114นะครับโดยรถทั่วไปรถตลาดทั่วไปก็จะเป็น6รู
นี่ ครับผม
139 นะครับเหมือนกันครับเห็นไปเห็นรถ D-Max รถเพื่อน
ดีแม็ก
โอ้ยนี่ใส่ล้อสวยเว้ย
นี่
ทำไมนาวาร่าจะของเราจะไม่มี
ทำไม
ถามร้านเลย
ไปถามเลย
ล้อตัวนี้ไม่ทำครับรูนาวาร่า
นี่นะฮะ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าอุ้ยล้อหายากจังเลยอ่ะหาสวยๆหาโดนๆยากจังเลยจริงๆล้อมันมีแต่ตัวเลือกน้อย
ครับผม ตัวเลือกน้อย
นะครับ
ล้อนาวาร่าไม่ได้หายากอย่างที่ท่านคิดแต่ตัวเลือกที่เขาผลิตออกมามันมีน้อย
ครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ตรงใจท่านแค่นั้นเอง
นี่อย่างที่คุณป้อมได้บอกคุณป้อมตัวจริงป่ะครับ
ป้อมตัวจริงครับ
เอกลักษณ์ประจำตัว
เจ้า
คำถามโจ้
ว้ายอันนั้นของผม
โจ้หลายรอบผมก็ติดคุณนะสิ
ครับ
คำถามต่อไปคำถามที่4นะฮะ
ครับ
คำถามนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน
อยากจะรู้ใช่ไหมฮะ
นะฮะทางบ้านเขียนมาเยอะมากสำหรับคำถามนี้
ครับ
คำถามนี้ถามมาว่าทำไมล้อ TE 37ถึงขายดีขายดีแบบถล่มทลายวันๆคุณจะไม่ขายล้ออื่นกันเลยเหรอทำไมมีแต่คนมาเปลี่ยน TE 37
อันนี้ตอบไม่ยากเลย
ยังไง
TE 37เนี่ยเป็นล้อที่ อยู่คู่บุญคู่เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนที่จะเริ่มเปลี่ยนล้อลำดับแรกต้องเข้าหา
TE 37เพราะว่า TE 37มีมานานแล้วแล้วก็เป็น
นี่ครับ
ล้อในตำนาน
แล้วก็
TE 37 CE 28 RE 30 เวล
เนี่ย CE 28 RE 30 เวล นี่คือล้อที่เรียกได้ว่าขายดีถล่มเป็นเทน้ำเทท่า
คือว่าถ้ามีเว็บหนึ่งที่จะเปลี่ยนล้อเนี่ยนึกถึง4ลายนี้ก่อนเลย
ครับ พูดง่ายๆถ้าเปรียบเสมือนชั้นเรียนอันนี้ใครที่จะเริ่มเรียนก็ต้องเริ่มต้นด้วยอนุบาลหนึ่งก่อน
อนุบาลหนึ่งก่อน
แล้วค่อยขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
ขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อนุบาลหนึ่งนี่ก็ TE 37 อนุบาล 2อนุบาล
CE 28 RE 30 เวล
3ปริญญาตรี ปริญญาโท
ชิคาโกชิคาโกชิคาโก
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ถามว่าเรียนที่ประเทศอะไร
อ๋อขอโทษครับ
ปริญญาตรี
เวล
ปริญญาตรีเปรียบเสมือนล้อเวล
เริ่มเวลแล้วเริ่มไปหาเวล
ปริญญาโท
เริ่มไปหาฝั่งคอสมิกแล้ว
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์นี่เล่นล้อแท้โบกเลย
super doctor
super doctor เนี่ยขับล้อรถไถเลยครับ ไม่ได้
ไปเอารถไถเลย
รถไถเลย
โหมันใหญ่มากนะฮะ
เขาเรียกรสนิยม
นี่คือคำถามนี้นะฮะทำไม TE 37ถึงขายดีคุณได้รู้กันไปแล้ว
รู้กันไปแล้ว
นะคุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อป้อมฮะ
คุณป้อมเอกลักษณ์ประจำตัว
เจ้า
นะถ้าโปรยข้าวเหนียวนะครับ
โปยปิ๊กครับผม
และคำถามสุดท้ายนะครับ รถตู้
โอ้
ควรใส่ล้อแบบไหนดี
รถตู้ควรใส่ล้อแบบไหน
ครับผม ช่วยแนะนำนิดนึง
ต้องให้เห็นภาพรถตู้ก่อนรถตู้คอมพิวเตอร์เนี่ยซุ้มมันจะเรียบเลย
ซุ้มมันจะเรียบนะคอมพิวเตอร์
มันเขาเรียกไม่มีโป่ง
ครับผม
ฉะนั้นเวลาการใส่ล้อเนี่ยเราจะไปใส่ล้อแบบรถกระบะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับรถตู้ถ้าจะให้แนะนำจริงๆเลยนะ
ครับ
ควรจะหาล้อที่ความกว้างสัก8นิ้วครึ่งถึง9นิ้ว
นี่รถตู้ฟังไว้นะฮะ
8นิ้วครึ่งถึง9นิ้วและดูที่ออฟเซ็ตด้วย
ออฟเซ็ต
ออฟเซ็ตเนี่ยขอให้เป็น30บวก
อ๋อเพื่ออะไร
เพื่ออะไร ถ้าออฟเซ็ตน้อยเวลาเปิดประตูจะติด
ติด
ประตูข้างนะลวดเลื่อนแล้วติด
แต่ถ้าเกิดคนอยากได้ออฟเซ็ตนั้น ที่ประตูเปิดแล้วติดอะ มีวิธีแนะนำไหมครับ
มันเคยได้ยินมาว่ามันจะมีวิธีการแปลงขายกประตู
นี่แปลงขายกประตู
ก็คือให้ จากระยะที่มันยกนิดเดียวเนี่ยก็ให้มันยกมากขึ้นเพื่อหลบล้อที่มันยื่นออกมา
นี่รถตู้ฟังไว้นะฮะแล้วก็วันนี้สำหรับ5คำถามนะฮะวันนี้ผมอั๋นกันเชียง
ครับ ครับ
อยู่กับคุณป้อม
ป้อมอัศนี
เอกลักษณ์ประจำตัว
เจ้า
ไหนๆวันนี้มาเจอแฟนๆแล้วสักหนึ่งผลงานเพลงครับคุณป้อมครับ
ครับ
มา
คนมีเสน่ห์เหลือเกิน
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆนี่ป้อม
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริ งๆ
ไหนเนี่ย
ป้อมหรือป้างครับเมื่อกี้จะที
ไอ้ยีเมื่อกี้ป้างครับ
อ๋อเหรอ
ป้อมสิครับ
ป้อมเหรอฮะ
เฮ้ยป้อมตรงนี้แว่นดำ
ได้ฮะ
ลองดูลองดูลองดูใส่แว่นดำปุ๊บเอายกมือขึ้นมาอย่างนี้ อาปาปิเยอาปาปิเย
ไร อันนั้นพี่อีทวงฟราย
นี่ครับน้องชายอีทวงไฟ
ชื่อ
ไอ้ควายวงอีทนะ
โอ้ย
ป้อมสักเพลง
ได้เลยฮะ มีหัวใจไม่จำชอบช้ำและยังชอบหรอ
เยอะ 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 เยอะ
เจ้า
เยอะ
ว้ายจะได้ร้องไหมเดี๋ยวนี้
อีกสักเพลงครับคุณป้อม
ขอบคุณมากอีกสักเพลงได้ฮะเอาเป็นเพลงอะไรดี
เอามันๆเลย
มันๆเลย
ของพี่ป้อมมันๆเลย
กลุ่มใจ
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 กลุ่มใจ จริงๆเก่งนิ่งไม่รู้
อันนี้เพลงของใครฮะทุกที ชอบครับพี่คุณอ่านกันเชียงมาก
ขอช้าๆอีกเพลง
เอาเพลงช้า
ป้อม <laughs> ผมชอบมากเลย
เอาเพลงช้าเลยนะ
เพลงช้าเลย
เพลงที่เข้ากับป้อมเลย
ครับผม
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ผู้ชมครับวันนี้ผมอั๋นกันเชียงก็ ขอปิดรายการไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเมื่อเช้าไอแปลกๆไอดังคุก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 เมื่อกี้เกาก็เกาเสียงแปลกๆเวลาเกาเสียงดังตรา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 งคุณร้องเพลงเลยนะ
เพลงเราจะทำตาม
สำหรับวันนี้ครับรายการโหนกระสวยไม่รวยก็ซื้อล้อได้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ5คำถามยอดฮิตก็ตอบไปแล้วไปแล้วครับ
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืออะ
ไม่ขังรวม
ไม่ขังรวมเหรอ